สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาที่ห้องสต็อกอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดตัวงานรุ่นใหม่จากงานป้ายบิวรี่นะคะ รุ่นนี้บอกเลยถามหากันมาเยอะมากเป็นงาน3ส่วนที่ฮิตมากใน IG บอกเลยนะคะ รุ่นนี้ถามหากันมาเยอะจริงๆนะคะ ป้ายบิวรี่เขาทำขึ้นมาแล้วนะคะ3ส่วนไม่สั้นมากความยาวของกางเกงจะอยู่ที่ 20 นิ้วนะคะ ขอบเอว 2 นิ้วแต่งกระดุมปั๊มนะคะ มีซิปหน้านะคะ ความเวอร์วังของเนื้อผ้าบอกเลย รับประกันเนื้อผ้าค่ะ ผ้ายืดเด้งสีไม่ตกนะคะ ซักไม่ย้วยนะคะ ไม่ล้างเป้านะคะ มีไซส์ S M L XL ใส่นี้พี่จะดูผอมเพรียวเลยนะคะ เพราะว่ามันช่วยกระชับหน้าท้องได้ดีมากๆเลยนะคะ ช่วยพรางต้นขา ใครที่ขาใหญ่บอกเลยใส่รุ่นนี้นะคะ มันจะพรางหมดเลย พี่จะไม่เห็นต้นขาน่องขาพี่เลยนะคะ พี่ขารุ่นนี้มีสีม่วงนะคะ แล้วก็สีชมพูบานเย็นค่ะ สีโอ้โหสีสันนี้แบบสีใหม่มากๆเลยนะคะ สีสดใสมากๆเลยเทรนกำลังมาเลย แล้วก็สีครีมนะคะ จัดเลยค่ะ สีผู้ดีผู้ดีนะคะ สีนี้ แล้วก็สีอิฐนะคะ สีใหม่เลยนะคะ แล้วก็สีดำใครไม่รู้จะใส่สีไหนจัดเลยค่ะ สีดำนะคะ เนี่ยค่ะ สีเรียบๆนะคะ สีเรียบๆที่ใส่ได้ตลอดแล้วก็แมทกับเสื้อได้ทุกสีเลยนะคะ ฝากไว้เลยนะคะ รุ่นนี้มีโปรโมชั่นราคา 250 บาทเท่านั้นจากราคา 390 บาทนะคะ เราขายเพียง 250 เท่านั้นนะคะ พี่ๆขาเนี่ยค่ะ ฝากเลยรุ่นนี้ถ้าใครไม่มีนะถือว่าตกเทรนด์มากๆช่วงนี้ เอาไปแมทกับเสื้อยืดหรือเสื้อแบบไหนก็ได้เข้ากันดีมากๆเลยพี่ๆ วันนี้เรามีสต็อกพร้อมส่งแล้วนะคะ ถ่ายจากงานจริงให้ดูกันเลยนะคะแต่งานตรงปกแน่นอนไม่ต้องกังวลนะคะ ส่งของทุกวันค่ะ ฝากไว้อีกรุ่นนะคะ